บทที่ 6 รักแรก หลังจากออมได้รู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของยายคำ หัวใจเธอยังคงอึดอัดด้วยคำถามมากมาย ภาพของหญิงสามหน้าตาสะสวยในรูปถ่ายยังคงติดตา คืนนั้นออมนั่งอ่านสมุดบันทึกอีกครั้ง หลายหน้าเริ่มเลือนลาง หน้าหนึ่งเขียนว่า สัญญาแล้วว่าจะกลับมา ไม่มีแม้จดหมายสักฉบับ ฉันเฝ้ารอพี่ทุกคืนวัน ชื่อของชายคนนั้นคือภักดี นายทหารหนุ่มจากกรุงเทพ เขามาทำภารกิจสั้นๆในพื้นที่ และได้พบคำแก้วขณะเธอไปช่วยงานวัด ทั้งสองคุยกันครั้งแรก ใต้ต้นโพริมสระน้ำ ภักดีเป็นสุภาพบุรุษ อ่อนโยน พูดจานุ่มนวล ต่างจากผู้ชายหลายคนที่เคยเข้ามาจีบคำแก้ว เขาไม่กลัวเสียงลือว่าเธอเป็นคนมีวิชาอาคม หรือคำครหาว่าเธอชอบอยู่คนเดียวกลางป่า คำแก้วเขียนจดหมายถึงเขาทุกวัน รอจดหมายตอบกลับที่ไม่เคยมา เมื่อข่าวว่าเขาเสียชีวิตที่ชายแดนมาถึง หัวใจของเธอก็พังทลาย ฉันไม่เคยเชื่อว่าเขาตาย จนฉันฝันเห็นใบหน้าของพี่ภักดีเต็มไปด้วยเลือด บางหน้าของสมุดเต็มไปด้วยกลอน เธอเขียนถึงความหวัง การรอคอย และการยอมแลกสิ่งใดก็ตาม เพื่อได้เห็นหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง แม้เพียงชั่วขณะ หากวิญญาณยังหวนคืนข้าได้ ข้าจะยอมมืดมนไปตลอดกาล ออมปิดสมุดลงช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ยายคำยังรอเขาใช่ไหมป้า ป้าไม่ตอบ เพียงแต่พยักหน้าช้าๆ ในใจคิด รักมากจนยอมแลกทุกอย่าง แม้แต่ความเป็นมนุษย์ ค่ำคืนเงียบงัน ออมเงยหน้ามองฟ้าสีดำสนิท ไร้แสงจันทร์ เธอได้ยินเสียงสายลมพัดผ่านยอดไผ่ เสียงที่เธอเคยกลัว บัดนี้ฟังคล้ายเสียงคร่ำครวญของหญิงสาวที่รอคอยคนรักอยู่